ไอ้เนาะ
นั่งปุ๊บ
อืม
ยุงก็ได้ เจ๊
ทำหัวคนเลย
วง
โอ้ยมันจะใส่ตัวนี้
โป๊ก อื
นะคะ
มแบบนี้เนี่ยไหม
ไข่ห่านค่ะออกมาเก็บกุสุมาเลยจ้ะ
กุสุมานเห็ดละโงกออกแล้วนะคะ มาเลย อืม ฐานนี่จากบาทเทปอยู่ข้างทางไม่มีคนเอา
ค่ะ มาเก็บเห็ดบานเอาไว้ให้ยายนึ่งไปวัดเลยมึง
ว้า ว ป๊าดไหนเห็ดบาน มึงเห็นเนี่ย
กูเห็นเรือมาแค่นี้
ทุกคน โอ้โห
ไข่ห่านไข่ห่าน ไข่ห่านไข่ห่าน
ว้าวหนึ่งหาน
ละโงกเหลือง
โอ้อันนี้ไปให้ยายไปวัดไหม
ออกมาเก็บกุสุมาเลยจ้ะ
กุสุมานเห็ดละโงกออกแล้วนะคะ มาเลย
ดอกสวยนะคะ นี่จะเอาไปนึ่ง ดอกบานจะนึ่งอร่อย
ใช่ไหม
ใช่
แกมันก็ได้อยู่เพราะว่ามันอันนี้
ได้ ค่ะเราต้องแยกกัน
นี่ไง ของ KPP ก็ได้อยู่นะ พอเบิ่งขอทิป มาเด้อ มาเด้อ เห็ดกำลังออกเด้อจ้า
นั่งขี้เลยนั่งเอาเห็ดนะ
มาเล่นๆนะไม่คิดว่าสิได้
อืม อืม
ปกติบ่เคย มาหาบ้านเจ้าของ
นี่
จนไอลงโคกพี่น้อง ลงโคกปุ๊บปลาที่สองมา มีดเหี้ย บ่เคยได้แบบ อันนี้ซักเถื่อบ้านเจ้าของ เข้าไปนา ปลาคืบมันก็ลงแล้วเมื่อกี้นี่ ถ้าไปผู้เดียวนะต้องตั้ง จี พี เอส ไอนะ ไม่ใช่ออกมาบ่ได้
กูรีละ กูมีรหัสลับ
แม่ก็บ่ด่าแล้วนะ
ถ้าหมอนัดจากโมงยายมืออื่น
บ่ายสอง
เอาขนาดบ่ายสอง
เราไม่ได้เห็นอย่างไปฟังผลซื่อๆ
บอก
สองที่ผลได้
สองที่คือ
หัวใจกับอีหยังสองตึกอ่ะ มึงได้เห็นแหละ
เออดูอยู่ที่หัวใจ
บอกมันคือสอง
แต่บ่แม่นไป เจาะเลือดสก่อนบ่เจาะเลือดหรอปะ
เจะเลือกก็ต้องตอนเช้าสิ
ไม่นะไปตอนไหนก็ได้ตอนนั้น
เหรอ เจาะเลือดทำไมในเมื่อเขาไม่ได้ให้อดอาหารมันไม่ใช่แล้ว
ไม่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 ได้อดอาหารนะเจาะเลือด
เหรอ
มึงส่งมานะทำไมให้กูเบิ่ง
อยู่กับเอมิ
ไม่มีส่งไปเราอีมิเราก็อยู่ในมึง
คือสิมาอยู่กับกู
อยู่ในรถเราเบา
เราลืมมาลงบะ
อืม
อันนี้อะไรอ่ะหำพานเหรอวันนี้ดอกหนึ่งให้เรากินบ่
ไม่ไม่ไม่ทำเป็นเชื้อเห็ด
อีเมะนี่ก็สิเป็นเทื่อสุดท้ายแล้วล่ะ จบแล้วล่ะ
หกเดือนไปอีกคือกูเนี่ยนะ
เทื่อหนึ่งบ่
อืม
มันก็ยังบ่
กูยังเอ็กซเรย์อีกคนนึงอัลตราซาวด์อีกคนนึง
อื
มาสิ
มแบบนี้ได้ไหม
ไข่ห่านไข่ห่าน
เออทิป
มาเนี่ย
โอเคได้พี่น้องเลย พอเราเราย่างไปทางใดกับพ่อเฮ็ด ป๊อดทิป โลนึงบ่ไปใส่เนาะ
อืม
นี่เราบ่เห็นเมื่อกี้ <laughs> เราเอิ้นข่อยมาถ่าย
เดี๋ยวเราจะ
<laughs> แต่เรากาย
กูบ่ได้มาทางนี้กูมาทางคุณ
ยังว่าอยู่เราบอกว่า
อย่าเอาซ่อนได้เห็ดใหญ่นะมึง
เรา
แบกซ่อนกูเลย
<laughs> เราบอกว่ามาถ่ายเห็ดเถ่าค่อยมาเห็นมันเถ่าอยู่ซ้ายนี่ มันก็คือพอได้อยู่หั่นนะ
เจ็ดใหญ่ขนาด
ป๊าดเจ็บ
ใช้ไข่ห่านมันอยู่ใส่
แถวนี้แหละ เจ๊
ทำหัวคนเลย
เบิ่ง
โอ้ย
โอ้แข็งพร้อมเจ็บ
อืม
ป๊าดทุกคน
สมบูรณ์ขนาดคือกูเลย คนเก็บเลย
<laughs> คือเฮาเลยเนาะ
ตันขนาด
โป้แข็งพร้อม
อืม เกงในถ้วยหนึ่งคนนี้
ได้การได้การ ถ้าค่อยแกงนี่ค่อยสิแกงเป็นดอกได้ค่อย หอมอ่ะ
อืม
ได้การเนาะ
อืม
<laughs> โบแบกบะ
ฝนตกลินแล้ว
จับ สองดอก เย้ ได้การ อันนี้ไอจะเก็บไว้นะ พรุ่งนี้ค่อยมาเอา จะพอดีนะคะ สัญลักษณ์ติดไว้ รอดูว่า พรุ่งนี้ จะยังอยู่ไหมคะ จะยังอยู่ไหม แต่ว่าไอเห็นอันนี้มาแล้วนะ เห็ดระโงก โอ้ เอาไปนึ่ง ไอไม่มีอันนี้นะคะทุกคนขอโทษ ไม่ได้ไหมเออ ไอไม่มีมีด ว้าวเหรอ
ว้าวอยู่ว้าวว้าวใส่ตะกร้าเธอนะ
<laughs> ว้าวแบบนี้เหรอ
ใช่ว้าวแบบนั้นแหละมาดูมาดูมาดู
ว้าวว้าวว้าว
สบายขนาดเนาะ
ได้อยู่
เก็บไม่ทัน
เนาะพรุ่งนี้จบเลยนะเนี่ย
แรงนี่ก็ไวละ สีสวยมาก
อืม
ทฤษฎีใดสั่นหัวใส่ยุงนะ
เอาอันนี้ก่อนใช่
ทฤษฎีไหน
ทฤษฎีที่เรียนมา
แค่สั่นหัว
แค่สั่นหัว
ลุงก็ไปละ
ความ ความคิดก็เปลี่ยน
จักมันออกจากไหนเห็ดเนาะ
ทหาร เออแม่ก็ไปอยู่คูมือไป สีงามแฮงเนาะ ขึ้นกล่องพร้อมเลย
เซ็ตกับไป
ไป
ทิ้งตีนไว้ให้มันเป็นเสื้อเห็ดอยู่นะ
สวยงาม
เห็ดมาค่ะ
อืม เจอกัน ใช่ ทฤษฎีไหนโอ้
โอ้ยโฟดไอ้ยุง
นี่ก็จะเป็นป่าที่สี่นะคะ อันนี้เป็นป่าของ KPP นะคะทุกคน ดอก กระเจียวบัวสวรรค์ ป่าของ KPP นะคะ ป่านี้ถ้าเวลาเห็ดละโงกออกแล้วเห็ดละโงกจะออกเยอะ แต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะเป็นเหมือนทุกปีไหม แล้วก็ไปรอลุ้นกันเลยเนาะ ว่าเราจะหมานกันไหม ไปค่ะทุกคน เห็ดละโงกแรกของ
ค่ะ
KPP
ระโงกอะไร
เสียดายดิ
ระโงกขาว โอ้สองกำปั้นเลยนะ
เสียดาย โอ้เสียดายมาก ไม่งั้นได้สวยกว่านี้เนาะใหญ่ได้ตัวนี้เนาะ
ง่ายเลยสองกำปั้นเลย
โอ้ยเสียดายดิ
มันออกดอกมันออกน้อยมันก็เลยกิน
เนาะมันบ่พอกิน แย่งกัน แต่สิว่าไปแต่ละป่าก็บ่ค่อยมีคนตัดขาเห็ดปานใดเนาะ
ขึ้นแดงอีกแล้ว โคตรเลย
ฟังเสียงเอา
มันเกือบสิหามเอาไป ทุกคนที่ให้มันกินไปซะ
เอาแล้วมือเขี่ยนี่ ต้องเจอ
เห็นอยู่ว่ามีอะไร
เมื่อกี้นี่บักง่าย
พอหอดโรงพยาบาลย้อนได้เนาะ
เนาะ ตะขาบ เอาไปดองโอ้ยตัวนี้สมบูรณ์เนาะ
โอ้
กำลังย้ายโปพี่น้องมึงอยู่ โอ้ยตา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 ยถ้าบ่ได้หาเห็ดยังบ่ได้ทนเด้อ
<laughs>
เพราะว่าความจริงซะ
ถ้าค่อยมากรีดยางนี่บ่ได้ละ
แล้วแล้วแล้ว
ยุงปานนี้
ตรงนี้ถูกกินแล้วเนาะ
ไป
ออกน้อยๆนี่สิเขา ก็จะเป็นป่าที่ ป่าที่ห้านะคะ แล้วก็จะพากันกลับ ว้าวแล้วเหรอ ว้าวแล้วได้ยินพี่สาวบอกว้าวว้าวว้าวไปดูกัน อืม มุกมากเลยแก พรุ่งนี้บาน
อันนี้กินได้อยู่
นี่กินได้อยู่
บ่มีหมูบ่
ถ้าฉันเป็นเห็ดฉันจะตอบนะ ใครมาก็ถามไปหาหมูหาหมู เอาหมูมาจากไหน
อืม
กินข้าวอิ่มแล้วก็หมาน
จ้ะมีแฮงทีมเนี่ย หมดไอ้ยุงเริ่มมาอีกแล้ว
นั่งปุ๊บ
อืม
ยุงก็ได้ นานๆสิมีคนเข้ามาบ่รู้จังได
แม่นมันยังบ่มีไผเข้ามานี่
เนาะมื้อนี่ก็อิ่มแหละ
มื้ออื่นนี่มันก็อิ่มนะอดเอาก็บ่
คนหลาย
อือหือตัวนี้ไว้กันละ
ไม่ เอาคนขาไปตัดทางอื่นมาใส่
ตัดไว้นี่แล้วยังมีการบ่มไปอีก
เออบ่เรือล่ะ บ่เป็นหยังแบ่งกันเนาะ
จ้าเต็มกระตาแล้ว ดีใจว่าถึกเลขในเห็ดละโงกนี่
อืม
เลยเอาซ่อนแล้วก็จะถึกเลข
แม่นบ่ อืม บาดพี่น้องเบิ่งอยู่
โพดโพดโพด
อืม
ไม่ได้กินเหงื่อเขาแห้งเต็กเนาะ
เนาะ เมื่อเช้านี้ยังบ่ปานใดเนาะ ปาดเจ้า
เมื่อนี่ก็ยังบ่ทันได้เข้าเฮือนนะ
ไป
อ้อมบ้านก่อน
ยังก็โมโหเนาะ
อ้อมบ้านก่อน
จอดตลาดก่อน จอดตลาดก่อนไปตลาด
อืม
บ่ได้วางในรถได้ทิพย์
หามหามเข้าตลาดแล้วเนาะ
เมื่อกี้นี่ไปใส่กินก๋วยเตี๋ยว
เป็นอารมณ์
ขอย่อแล้วป๊าดปูดแล้วไปดิ
ตาสวด
ไปใส่ต่ออีกไทยฟูดเข้าอยู่
เข้าเข้า
ไทยฟูดกับเข้า ตลาดกับเข้าเซเว่นอีก
แม่น บิ๊กซีบิ๊กซี
จังเมื่อเนาะ แล้วก็เมื่อแล้ววะ
ไปกลับกับยูโฟนสโนว์ไม่ได้มากลับรถ
แบบโพสโนไว้
ดีใจกว่าเขาถึกเลข
แม่นก็จะบ่ได้ซ้ำนี่ได้ฟิลคนถึก ถึกเลขก็บ่ได้คือเฮาเด้เนาะสิเว้าไป อืม เปิดตัวนี้สิ
อืม พอดีแกงกินเลยเพราะใช่ว่ามันน้อยก็อย่าแต่ที่จริงหน่วยน้อยๆสำเนียงพอดีกินแซ่บ
แซ่บมันหอมเนาะ
พี่ยำ
เห็ดระโงกนี่ถ้าผู้ใดบ่ชำนาญนี่อย่าสิเก็บเนาะ
อืม
ถ้าอันใดเป็นไข่ไปนี่ อือ พี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งเอา
ความยุง
บ่ได้ให้เบิ่งเห็ดเลยจ้ะ
เป็นความยุง
กำลังสิตีเมือเนาะ
อืม
ทานให้ซะได้มาอีกแหละโคกนี่เบิ่งก็ได้ กำลังย้าย
ยังได้
เบิ่งเอาพี่น้อง เลือดหรือยังเนี่ย
ไอ้นั่นเชื้อราเห็ด
ฮะ ก็ ยุงคือสุดยอดทุกคน
เอาแบบเร็วเลยนะ
เอาแบบเร็วๆเลย คือไม่ไหว
ยุงแห่งค่ำแห่งหลาย
เนาะนี่ ใส่ เอาหนึ่งดอก คนดูตรงนี้เต็มเลยทุกคน
หมดแล้ว มันเลือกได้
มันช้าไม่ได้นะคะทุกคนต้องขอโทษอาจอู้ฝั่งนี้เต็มอีกบอ
ว้าว
ส น่าสิเป็นเห็ดระโงกเนาะ
อืมงามงาม เราจะเลือกนะทีนี้
อืมเลือกเอา ขออนุญาตเลือกนะคะ
ตัวที่
กินได้
บานแก่มากก็จะเก็บไว้ทำเชื้อเห็ด
ของปีต่อไปอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งอะไรคะ
ผึ้งแดง
เห็ดผึ้งแดงกินได้เนาะ
กินได้ แต่ว่าเห็ดอันนี้เวลาเขาจับมันสีดำแล้ว
กินมา มันเปลี่ยนสี
<coughs> อืม งามเหรอเนาะ
เนาะ มันมุกเนาะ
อืม เวลาเขาจับมันเนาะมันสีเป็นสี
มันจะช้ำเลย ดำ อย่างนี้
งาม จับดิ
แต่ว่า
กินได้
กินได้ อืมทุกคน เดี๋ยวแล้วนะ อืม ถาดนี่จากบาทเทียบห้าร้อยได้ปะ ได้ไหม
ได้
หนึ่งกิโลนะเนี่ยทุกคน มีแต่ไข่ไดโนเสาร์ อันนี้บานไว้เนาะใช่ไหมเนาะเจนี่เนาะป้า อันนี้อีกเมื่อกี้นี้ยังบไดบานปานนี้ ดูสิทุกคนคือพวกเราหมานมากเลยนะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะอันนี้เอาไว้นึ่ง อันนี้ไว้แกง เยอะมากขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยจ้ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ